โปรโมชั่นชุดเครื่องเสียงสุดคุ้มในราคา หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จากราคาปกติ สองหมื่นห้าพัน บาท สวัสดีค่ะ จากร้าน MBA AUDIO THAILAND นะคะ วันนี้จะมาแนะนำชุดโปรโมชั่นเครื่องเสียงสุดคุ้มนะคะ ในราคา หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ จากราคาปกติ สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สินค้าภายในชุดจะประกอบด้วย Power Amp ค่ะ รุ่น วาย เอ หนึ่ง กำลังขับ สี่ร้อย วัตต์ ขับตู้ลำโพง สิบสอง นิ้วหรือ สิบห้า นิ้วได้ หนึ่ง คู่นะคะ แล้วก็จะเป็นตัวไมค์ลอยค่ะ รุ่น ยู หนึ่ง เป็นไมค์ลอยคู่นะคะ ขึ้น ยู เอช เอฟ สามารถปรับคลื่นความถี่ได้นะคะ แล้วก็รับระยะสัญญาณได้ไกลถึง ห้าสิบ เมตร ส่วนอันนี้จะเป็นตัวมิกเซอร์นะคะ รุ่น เอฟ สี่ เอ จิ๋วแต่แจ๋วค่ะ มีบลูทูธ ยู เอส บี แล้วก็จะเป็นตู้ลำโพงขนาด สิบ นิ้วพร้อมขาตั้งนะคะ ฮัลโหล หนึ่ง สอง สาม test อันนี้จะเป็นเสียงจากไมค์ลอยรุ่น ยู หนึ่ง ต่อไปเราจะมาทดสอบเสียงผ่านการเชื่อมต่อบลูทูธจากมิกเซอร์รุ่น เอฟ สี่ เอ ภายในชุดกันเลยค่ะ พิเศษ เมื่อซื้อครบ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีบริการจัดส่งฟรีและเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศ และอย่าลืมกดติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นดีๆ สอบถามเพิ่มเติมที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ